พบกับเครื่องยิงตะปูคอนกรีตไร้สาย สิบแปด โวลต์จาก Bosch รุ่น GNV สิบแปด วี สามสิบแปด ทรงพลังด้วยเทคโนโลยี Bi-Turbo Brushless ตัวนี้เป็นตัว Heavy Duty นะครับ ประสิทธิภาพสูงทนทานอย่างแน่นอนนะครับ ตรงส่วนหัวด้านบนเนี่ยมีสวิตช์ให้ปรับโหมดการยิงแบบหัวจมหรือว่าหัวโผล่ก็ได้นะครับ สามารถเลือกตามลักษณะงานที่ใช้เลยนะครับ ส่วนนี้จะเป็นซองใส่ตะปูนะครับ รองรับความยาวได้สูงสุดถึง สามสิบแปด มิลลิเมตรนะครับ บนซองตะปูนะครับก็จะมีเพจบอกขนาดไซส์ตะปูต่างๆนะครับ ส่วนตะปูเนี่ยต้องใช้เป็นของ Bosch เท่านั้นนะครับ ซึ่งจะมี สอง แบบนะครับ คือสีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นตะปูแบบยิงคอนกรีตนะครับ ตอนนี้จะมีมา หก ไซส์ และสีดำนะครับจะเป็นตะปูแบบยิงกับเหล็กกล้านะครับ มี สาม ไซส์ เครื่องนี้นะครับจะลดขั้นตอนและเวลาการทำงานเป็นอย่างมากเลยนะครับ ในคลิปเราจะเห็นความแตกต่างในการติดตั้งเหล็ก C-line กับคอนกรีตระหว่างการใช้เครื่องยิงตะปู และติดตั้งแบบทั่วไปนะครับ